สวัสดีครับ ใบงานนี้นะครับเป็นใบงานที่7นะครับ เรื่องการหาเลขโดดในหลักต่างๆนะครับ เราสามารถทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใบงานนี้นะครับ สำหรับข้อ1นะครับเราพิจารณา จากโจทย์นะครับเราจะเห็นว่า มีตัวไม่ทราบค่านะครับ3ตัวนะครับ เลขโดดที่เราจะนำมาใส่นะครับความหมายของเลขโดดคือเลขที่มีตัวเดียวนะครับเลขที่เราจะนำมาใส่ ก็คือเลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะครับเราจะใส่ได้แค่ตั้งแต่เลข0ถึงเลข9เท่านั้นนะครับ เมื่อเราสังเกตดูนะครับเราจะใส่ ให้ เป็นคำตอบ ที่แท้จริงนะครับเราจะไม่ ใช้การเดาสุ่มนะครับ เราจะใช้ การหาตัวไม่ทราบค่า จากสมบัติของ การบวกแล้วก็การลบนะครับ ที่เราทำในใบงานที่6ใบงานที่5นะครับเรื่องการบวกแล้วก็การลบนะครับ พิจารณาข้อแรกนะครับ1นะครับบวก ตัวอะไรไม่รู้นะครับให้ได้9มี2วิธีนะครับวิธีแรกคือใช้สมบัติการบวกการลบนะครับ ความสัมพันธ์ของการบวกการลบนะครับ เราให้นำ ผลลัพธ์ ลบด้วยตัวตั้งนะครับที่เราเคยทำที่เราเคยศึกษามานะครับจากนั้นเราจะได้ตัวไม่ทราบค่า9ลบ1ครับได้8หรือ เราจะนับต่อก็ได้นะครับจาก1นับต่อไปจนถึงผลลัพธ์ก็คือ9 1ไว้ในใจนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9ได้8นะครับเรานับได้8นับนิ้วได้เลยนะครับ ตัวต่อมา6บวก1ได้7นะครับถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมาอะไรไม่รู้นะครับบวกกับ4แล้วได้1ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเมื่อตัวอะไรก็ไม่รู้บวกกับ4แล้วได้1ซึ่ง1เป็นผลลัพธ์ มีค่าน้อยกว่าตัวบวกดังนั้นให้เราตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่า1ตัวนี้นะครับไม่ใช่1แต่เป็น11นะครับ เป็น11เราก็ดูว่า4บวกอะไรแล้วได้11นะครับ ปรากฏว่า มีตัวเลข1เลขครับคือเลข7 4บวก7ได้11ใส่1จากนั้นเราไปทดตรงนี้นะครับอีก1 1ตัวทด บวกกับ2ได้3นะครับบวกอีก5ได้8ตรงนะครับ ตัวทดหมดไปแล้ว จากนั้น ตัวถัดไปหลักถัดไปนะครับ5บวก3ได้8 4บวก2ได้6นะครับ เสร็จนะครับข้อนี้ ต่อไปข้อที่2 8กับ7นะครับนำบวกกัน8บวก7ได้15ครับใส่5ทดไป1 1ตัวทดบวกอีก9เป็น10นะครับ10บวก0ได้10ใส่0ทดไปอีก1 1ตัวทดบวกกับ6ในตัวบวกนะครับเป็น7แต่คำตอบเราเป็น8ดังนั้นเราต้องบวกเพิ่มอีก1นะครับถึงจะได้8หมดแล้วนะครับตัวทด ต่อไป8บวก5ได้13เราจะใส่3ไว้นะครับจากนั้นตัวทดอีก1ตัวทดบวกกับ0บวกกับ0ดังนั้นก็ต้องได้1นะครับ6บวก2ได้8ถูกต้องนะครับ พอถัดไปครับ จำนวนอะไรไม่รู้เลขโดดอะไรไม่รู้นะครับบวกกับ7แล้วได้8ง่ายมากครับ1จากนั้นนะครับหลักถัดไปนะครับหลัก10อะไรไม่รู้ ตัวไม่ทราบค่าอะไรไม่รู้นะครับบวกกับ9แล้วได้8เป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ9ตัวบวกมีค่ามากกว่าผลลัพธ์คือ8ให้เราสันนิษฐานว่า8ตัวนี้คือ18นะครับ9บวกอะไรได้18ก็ต้องเป็น9ครับ9บวก9เป็น18ใส่8ทดไปอีก1 1ตัวทดบวกอีก8เป็น1เป็น บวกอีก8เป็น9นะครับ9บวกกับตัวไม่ทราบค่าอะไรไม่รู้ได้7ซึ่ง7ตัวนี้ก็เป็นไปไม่ได้อีกแล้วครับต้องกลายเป็น17 9บวกอะไรไม่รู้นะครับตัวไม่ทราบค่าอะไรก็ไม่รู้ให้ได้17ดังนั้นเราจะบวกตัวนี้ครับ8ใส่7แล้วนะครับไปทดอีก1ตัวทด1บวกกับตัวตั้ง2เป็น3นะครับ3บวกกับอะไรไม่รู้ให้ได้7ดังนั้นตัวนี้ก็คือ4นะครับตัวทดหมดแล้ว3บวก0 3ครับ4บวก5 9ครับเรียบร้อยนะครับข้อ3ต่อไปข้อที่4เลขโดดอะไรไม่รู้นะครับบวก9ให้ได้8สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับเป็นจำนวนน้อยกว่า ตัวบวกนะครับเป็น18แน่นอน อะไรไม่รู้บวกกับ9แล้วได้18เราก็เลยเป็น9ครับ9บวก9ได้18ใส่8ทดไปอีก1ชูนิ้วได้นะครับ1ที่เป็นตัวทดบวกตัวตั้ง2เป็น3บวกอีก1เป็น4นะคำตอบของเราเป็น4นะครับไม่มีตัวทดแล้วนะครับ6บวกอะไรไม่รู้เลขโดดอะไรไม่รู้นะครับ ให้ได้5สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็น15เพราะว่า มีเลขมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งนะครับเป็น15 6บวกอะไรไม่รู้เป็น15ตัวนี้ครับ9 6บวก9ได้15ใส่5ทด1 1บวกกับ9เป็น10นะครับ10บวกอะไรไม่รู้ตัวไม่ทราบค่าอะไรไม่รู้แล้วได้4เป็นไปไม่ได้นะครับตัวนี้ต้องเป็น14ดังนั้น10เราต้องบวกอีก4ครับเป็น14ใส่4ทดอีก1 1ตัวทดบวกกับ4เป็น5 5บวก8ครับได้13ใส่แค่3ทดไปอีก1 1ตัวทดบวกกับอีก1ตัวบวกเป็น2นะครับ2บวกตัวไม่ทราบค่าอะไรไม่รู้แล้วได้7ต้องเป็นตัวนี้ครับ5ข้อถัดไปครับ คราวนี้เรามาเป็นการลบบ้างนะครับ3ลบตัวไม่ทราบค่าอะไรไม่รู้แล้วได้2เหลือ2นะครับ1นะครับง่าย8ลบ5เหลือ3ถูกต้องนะครับ จำนวนอะไรไม่รู้เลขโดดอะไรไม่รู้นะครับ ลบ3แล้วเหลือ1ทำย้อนกลับก็ได้ครับ1 3แสดงว่าตัวนี้ก็คือ4ครับ5ลบ5ได้0 7ลบ2ตรงนี้ก็ต้องเป็น5ข้อนี้ง่ายนะครับข้อถัดไปนะครับ2ลบ7เหลือ เลขโดดอะไรไม่รู้2ลบ7ลบไม่ได้นะครับต้องไปยืมตัวนี้เป็น12 12ลบ7ทดได้เลยนะครับทดด้านบนในกระดาษของเราได้เลยนะครับ12ลบ7ตัวนี้ก็ต้องเหลือ5 1ถูกยืมไปแล้วนะครับ เป็น0ตรงนี้เป็น0นะครับ0ลบด้วย9ลบไม่ได้ นะครับ ไปยืมมาครับยืมจำนวนตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ ไปยืมมา1กลายเป็น10นะครับ10ลบ9เหลือ1ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ถูกยืมไป1นะครับ อะไรไม่รู้ถูกยืมไป1ลบด้วย0เหลือ4เหลือ4นะครับถูกยืมไป1แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องคือ เลข5นะครับ5เพราะ5ถูกยืมไป1เหลือ4 4ลบ0ก็ต้องเหลือ4นะครับตัวนี้ ถูกยืมไป1 4ลบด้วย5เหลือ9ลบไม่ได้อีกแล้วครับต้องไปยืมตัวนี้กลายเป็น14 8ถูกยืมไป1ตัวนี้เหลือ7นะครับตรงนี้ใส่เป็น7ไป14ลบ5เหลือ9ต่อไปตัวนี้นะครับเหลือ7แล้ว7ลบ3เหลือ4นะครับ5ลบ2ได้3ปกตินะครับ ต่อไปข้อที่7ครับ ข้อที่7อะไรไม่รู้นะครับ ลบด้วย2เหลือ4ตัวนี้ก็ต้องเป็น6นะครับ ต่อไป อะไรไม่รู้ครับลบ7แล้วเหลือ7 4นะครับ เพราะว่าเป็น14ตรงนี้ยืมมา1เหลือ5 5ลบอะไรไม่รู้ แล้วก็เหลือ6ตรงนี้เป็น9นะครับ ตัวถัดไป7ลบ8เหลือ8ตรงนี้เป็น16นะครับ เพราะว่าถูกยืมเช่นกัน ต่อไป8นี้ก็ถูกยืมนะครับ เหลือ7 7ลบ1เหลือ6 7ลบ1เหลือ6ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย ไปเร็วๆเลยนะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ ใส่เลยนะครับ7นะครับ ไปยืมนะครับ เป็น17ถูกยืมมาเหลือ9 9ลบ7เหลือ2ต่อไปนะครับ ต่อไปหลักถัดไปนะครับ9ตัวนี้ก็ถูกยืมเหมือนกันนะครับ ต่อไปถูกยืมแล้วลบ1เหลือ8นะครับ ถูกยืมเช่นกันครับ เหลือ8 8ลบ4เหลือ4นะครับ ต่อไปนะครับเป็นใบงานผู้รับเหมา รับเหมาสร้างบ้านนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ต้องจ้างผู้รับเหมาสร้างบ้านในราคา 2,900,000 บาท ให้เสร็จภายในเวลา 6 เดือนนะครับ โดยผู้รับเหมาประมาณค่าใช้จ่ายไว้ดังนี้ครับ 1. ค่าออกแบบ 60,000 บาท 2. ค่าหัวหน้าคุมงาน 180,000 บาท 3. ค่าวัสดุก่อสร้าง 1,200,000 บาท 4. ค่าอุปกรณ์ตกแต่งภายใน 3,400,000 ขออภัยนะครับ 345,000 บาท 5. ค่าจ้างแรงงาน 567,000 บาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆ 100,000 บาทนะครับ คำถามถามว่าถ้านักเรียนเป็นผู้รับเหมารายนี้นะครับ ควรรับงานนี้หรือไม่เพราะเหตุใด ก่อนอื่นนะครับคุณครูขออนุญาตนำตัวเลขนะครับ จัดเรียงให้ตรงหลักก่อนนะครับได้ตัวเลขตรงหลักแล้วนะครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักล้านนะครับจำนวนตรงกันนะครับ เลขหลักตรงกัน จากนั้นให้เราพิจารณาที่ค่าใช้จ่ายที่เราประมาณการไว้นะครับ เราจะนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาประมาณการรวมกันนะครับ เมื่อเรารวมกันแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะอยู่ที่ 2,452,000 บาทนะครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้ง 6 รายการ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมด 6 รายการนะครับ เป็นรายจ่ายนะครับ ซึ่ง ค่าจ้างที่เราได้นะครับอยู่ที่ 2,900,000 บาท ในเวลา 6 เดือนไม่เกี่ยวนะครับ เราจะดูแค่ 2,900,000 บาท เราจะทำเสร็จภายใน 1 เดือน 2 เดือนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องภายใน 6 เดือนนะครับ แต่เราจะทำช้ากว่า 6 เดือนไม่ได้ อันนี้เป็น ตัวหลอกมานะครับ ตัวหลอกมา เราต้องทำให้เสร็จอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่ต้องนำมาดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะเปรียบเทียบกันที่ตัวเลขสีแดงนะครับ เป็นตัวเลขรายจ่าย แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ในกรอบ สีเขียวนะครับ ซึ่งเป็น รายได้รายรับที่เราจะได้มานะครับ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะครับ เราได้มา เมื่อเราสร้างเสร็จเราจะได้มา 2,900,000 บาท แต่เราจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ 2,450,000 บาทนะครับ ซึ่งน้อยกว่า รายได้ที่เราได้มา ดังนั้นนะครับ ถือว่าเราได้กำไรจากการ สร้างบ้านนะครับ ดังนั้น เราควรรับงานนี้นะครับ เหตุผลนะครับก็ให้นักเรียน ให้เหตุผล ในทำนองที่เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายรายจ่ายทั้งหมดนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็ รายได้ที่ได้มาจากการสร้างบ้านนะครับ ที่ทำให้เรา มีกำไรนะครับ เราก็ถึง จะเลือกรับงานนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเรียนรู้แบบนี้ไปด้วยกันนะครับ ใครมีข้อสงสัย ใครมีข้อซักถามก็สามารถ สอบถามได้ในกลุ่มไลน์นะครับ หรือ สอบถาม เมื่อเรามารับใบงานนะครับได้ เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ